เราจะมาทำการยิงประตู 50 ลูก โดยวางอยู่ทุกจุดทั่วสนาม จะมีอุปสรรคต่างๆขวางการยิงของพวกเราอยู่ทำเวลาให้น้อยที่สุด และยิงเข้าให้เยอะที่สุดพร้อมไหมใครคนแรกก้าวมาข้างหน้า
โอเค หยุดก่อนที่จะยิงก่อนที่จะทำภารกิจอะไร
เอามานี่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 
ชอบคู่ไหนคอมเมนต์บอกนะครับ
เดี๋ยวผมแจกผมแจกคู่นี้ด้วยเชียร์ใครคอมเมนต์บอกครับผมเชียร์ผมทีมจีโน่ครับ
เชียร์กายจิโอลามอสครับ
เชียร์ผมน้อยครับ
ทีมเบิร์นก่อนครับพี่พร้อมป่ะ
ผมเสมอ
ทำไมหาอะไรอ๋อดูทิศทางว่าจะเอาอันไหนก่อนเอาแค่เข้า
อุ้ยจากไกลเลยก่อนเลยเหรอพี่
ไอ้ผมวอร์มอยู่
พี่จะเริ่มจากไกลก่อนเลยเหรอ
ใช่
โอเคอันนี้ผมแล้วแต่เทคนิคคนผมจะไม่รบกวนสมาธิพี่
ครับผม
ผมจะไปอยู่ข้างๆสนาม
เอานะครับ
โอ้ย อ๋อชอบจังเลย ไม่ต้องมอง
เฮ้ย ไม่ต้องมอง
ติดอุปสรรค
เฮ้ยกินน้ำเฮ้ยโกง
มันหลบได้ อุ้ยนิดเดียว
โอ้โห
นี่เขาไม่รู้ว่าเหลือนี่อีกลูกเว้ยเขาไม่รู้ว่าเหลือนี่อีกลูกหนึ่งนี่เหลืออีกลูกหนึ่ง ครับหาดูดีๆครับหาดูดีๆครับหาดูดีๆครับ เหนื่อยเหนื่อยพี่ เราคุยเลยคุยกับแม่เลย
เดี๋ยว
คุยกับแม่เร็วเร็ว
ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยใช้ได้นะใช้เวลาไปทั้งหมด
3 นาทีจุด 37 วิครับ
เฮ้ยโหพี่เบิร์นได้ไปทั้งหมดกี่ลูก
โอ้
39 ลูก
39 ลูกในเวลา 3 นาทีกว่า
ใครอยากเล่น challenge แบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาผมเองคนต่อไปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
โชคดี
ไหวเปล่าเยอะดีๆ
ฝรั่งร้องเพลงชิงร้อยชิงล้าน คิดออกแล้วผมจะต้องไปเริ่มจากใกล้ๆก่อนเราจะ control แรง control อะไรต่างๆได้ถ้าไปเตะใกล้ๆตอนที่เราหมดแรงการ control อ่ะมันจะยิ่งยาก ผมมีแผนของผมอยู่ นี่เริ่มจากมุมก่อนเลยเริ่มจากมุมก่อนเลย
พร้อมนะครับ
เฮ้ย ใช่ดีกว่า มาดิ
โอ้นี่เริ่มยิงเบาเยอะยิงดีๆครับ อันนี้คือยิงแบบว่า ใช่ ไม่มีแรง
นาทีผ่านไปครับ
ต้องจบวันนี้นะ
3 นาที 5 วิครับ
กดดันไหมกดดันไหมไม่มีทิศทางแล้วเราลองสัมภาษณ์เขาตอนที่จบจะได้หรือไม่ได้ สัมภาษณ์เขาหน่อย
เหมือนเป็นไงบ้างครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับผมที่เตะไปเมื่อกี้50 ลูก 50 challenge แล้วต้องเตะให้เข้าโกลนะครับ
รู้สึกยังไงครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับผมที่เตะไปเมื่อกี้50 ลูก 50 challenge
โหเหนื่อยจริงวะพี่
บอกแล้ว
อันนี้คือคนที่ออกกำลังกายทุกวันนะ
ครับ เดี๋ยวถ้าเขาโทรมาคุยนะแม่
รถพยาบาลกำลังเข้าสนามนะครับตอนนี้
พี่คิดว่าพี่ทำเวลาไปเท่าไหร่
นาทีครึ่ง
3 นาที 59 วิครับ
ยิงเข้าไปกี่ลูกวะ
32 ลูก
เฮ้ย
พี่
เดี๋ยวมึงก็รู้
ให้คนเก่งๆเริ่มก่อนไม่กดดันเหรอ
กดดันไหมครับ
ฉันเก่งสุดแล้ว ไม่ได้เดี๋ยวค่อยดูประมาณสัก50ใช่ไหมเอาสัก42พอไม่ต้องไปเยอะขนาดนั้นหรอก
น้องกายเดี๋ยวน้องกายรู้เลย
ผมมีเทคนิคอะไรที่แบบแตกต่างกับผมกับจีโน่มีไหม
คือเทคนิคของผมอ่ะผมไม่เน้นยิงสวยจริงๆผมเอาชัวร์
กูก็เอาชัวร์เมื่อกี้
เท่าไหร่32 32
โอ้ย ไอ้32ต้องหนักดีๆผมต้องเช็ค VAR ก่อน
ก็เกินครึ่งอ่ะก็เกินครึ่ง
เอาจริงๆแล้วผมอยากเริ่มใกล้ๆก่อนเพราะว่าถ้าใกล้ๆเข้าทุกลูกมันจะลดความกดดันลูกไกล
ก็เป็นเทคนิคของ
แล้วแต่ลองดู
แต่พี่ต้องวิ่งถอยหลังมานะ
งั้นเริ่มลูกไกลก่อนก็ได้
แล้วมึงเห็นกูไหม วิ่ง พอจะไปแต่เอารู้อย่างนี้ว่าโอ้โหกำลังใจหายเรากำลังบอกเคล็ดลับให้ศัตรู
คือตอนนี้ผมไม่ได้แอคหรือดึงอะไรนะผมแค่ทำสมาธิเพราะว่าผมจะไม่เล่นอีกต่อไปแล้ว ไหวไหมไหว
เฮ้ยลูก โอ้โดนไหวอยู่แล้ว
ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อรักสาวทรงซ้อ
ชอบอ่ะ
เพลงแม่งบาด
เฮ้ย พังพัง หาระวังฮะ
โอ้ยเด็กเว้น
เฮ้ยถือว่าตรงกรอบนะ เฮ้ย หืม
ไป
ช้ามากเลยวะ
เออโคตรช้าเลย
เร็วเร็ว
เร็วกาย
เริ่มเร็วแล้ว
เฮ้ยแม่นแม่นแม่น
กาย เขาให้เตะเข้าประตู เฮ้ยมีพัดลมด้วยโอเค กายลูกเขียวนี้ เฮ้ย
เอาแล้ว
เร็วเร็วเร็วกายอีกลูกหนึ่งเร็ว
หมดแล้ว โอ้โห
กายอยู่ไหน
พี่โกง
เฮ้ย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 
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
เร็วเร็วเร็วตอบตอบตอบ
อย่ามองอย่ามอง
ถ้า100 ลูกอะฮะถ้า100 ลูกอะ ก็ตายสิครับ
เพื่อนๆคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกผมด้วยนะ
พี่กายใช้เวลาไป5 นาที 16 วิครับ
โอ้และทำไปทั้งหมดกี่ลูกครับ
27 ลูกค่ะ
ทำไปทั้งหมด20
เฮ้ยเกินครึ่งหนึ่ง
เกิน
ไม่แต่ว่ามันติดพวกอุปสรรคอะไรด้วยไงพี่
ก็กูก็มีใช่ทุกคนมี
ใช่ใช่ทุกคนมีหมด
แปลว่าในคลิปนี้มาเดี๋ยวเรามาถ่ายทำจริงกันดีกว่า เมื่อกี้ก็เป็นรูทแบบเมื่อกี้
ใช่อันนี้ warm ก่อนนะ warm ตอนนี้จะลอยลูกแล้ว
กายเริ่มคนแรก
step ขึ้นมาเป็นลอยลูกนะครับ
เมื่อกี้คนที่ตกใจไม่ใช่พี่กายนะ
ไอ้โด
ร้อนนะฮะร้อนเนี้ยเนี่ยใส่น้ำนิดนึงจะได้เย็นๆนะ
และผู้ชนะในการแข่งขันยิงฟุตบอล 50 ลูกจากทั่วทุกมุมของสนาม ครั้งที่ 1 ได้แก่
ใช่
คุณไมตรีผอ.กีฬาของ The Snack ครับผม
พอได้แล้วพอได้แล้วพอได้แล้ว
เฮ้ยพอ
แจกรองเท้าแมตช์บอล
ใช่เดี๋ยวเซ็นให้ด้วย
เฮ้ยไหนรองเท้าอยู่ไหนวิ่งไปเอารองเท้าไปโดโดวิ่งไปเอารองเท้าหน่อย
ถ่ายหน้าตัวเองเลย
รองเท้าสีขาว
กูอาจจะมีเคราะห์
และคู่ที่จะแจกให้กับผู้โชคดีในคลิปนี้ก็คือคู่นี้ครับผม
นี่ดู เฮ้ยยังมี
ขี้เปียกยังติดอยู่เลย
เฮ้ย
ดิน
เดี๋ยวผมจะเซ็นให้ทั้งสองข้างเลยด้วย
ทั้งสองข้างเลย กติกาง่ายๆ กดแชร์คลิปนี้ออกไปในสื่อโซเชียลของเพื่อนๆเองนะครับผม 2ทำท่าดีใจแบบพี่เบิร์นแบบนี้ และโพสต์ในโซเชียลของเพื่อนๆเองนะครับผมพร้อมติดแฮชแท็กว่า michael byrne ผอ.กีฬา The Snack นะครับผมสั้นๆนี่แล้วเดี๋ยวพี่เบิร์นจะเข้าแฮชแท็กไปสุ่มดูว่าใครจะได้รองเท้าคู่นี้ไปนะครับผม
สั้นๆ ขอให้โชคดี ครับผมขอให้โชคดีครับ
โอเค
มาแล้วโว้ยและผู้โชคดีที่ได้รับอัดฉีดจากคลิปที่แล้วก็คือน้องคนนี้เลยนะครับรับอัดฉีดจากแคมเปญติดกีฬากับ The Snack ไปเลย 1,000 บาท
เฮ้ยหมดแรงนะครั้งหน้าเฮ้ยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์บอกกัน
เฮ้ย ครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าเราอาจจะ up level เป็น100ลูกถ้าคลิปนี้ถึง10,000ไลค์
ครับดีดีดี
ครั้งหน้าเราจะมา up เป็น100ลูกให้ตายกันไปข้างเลย50ลูกก็จะแย่แล้วใช่ไหมกาย
เพิ่มเป็น60 ก่อนได้ปะล่ะ
อัน
ฮะ
นี้เรา
เพิ่มเป็น60ก่อน
ไม่ได้
มันจะได้
ไปทีละ
ทีละ step นะ
อันนี้คือเหนื่อยอีกเท่าเลยนะ
แล้วถ้า100ลูกเพื่อนๆชอบเราก็จะ up เป็น200ลูก
ไว้วันนี้ไอ้วันนั้นผมไม่ว่างนะวันนั้นผมมีธุระอยู่
ลูกไปเรื่อยๆอ่ะ
เราจะ up ไปเรื่อยๆเลย up เอาถ้าแบบเพื่อนๆชอบคอมเมนต์บอกกันกดติดตามบอกกันจะได้รู้นะครับผมคลิปใหม่มาทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้โอเคครับแล้วก็
ครับ
Super Thanks กันมาครับแบบพี่คาเลนพี่จองมา Super Thanks กันมาครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับผมและขอบคุณสนามแห่งนี้ครับผม
ซูเปอร์สตาร์อารีนาครับ Yes Yes
และอย่าลืมไปติดตามช่อง <laughs> จีโน่ The Snack ด้วยนะครับผมติดตามกันเยอะๆครับผมมีคลิปมาให้ดูตลอดนะครับผมแล้วรอเจอที่สนามบอลเดี๋ยวมาดูบอลไทยไปด้วยกันครับผม เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
คิวเหรอ เออโชคดี
ไอ้เปิดไป เปิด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 
โอ้ ยโอ้
เปิดเปิด